อืม
โอ้ยบ่คิดว่ามันสิ อันนี้ขนาดนี้
ขาวไปเบิดเลย อยู่ข้างล่างก็เต็มเลย
เหรอคะข้างล่างลานข้างล่างเหรอ
ครับ ครับ
โอ้
อืม อา พี่น้องเอ้ย ลูกเห็บ พายุลูกเห็บ ตอนนี้ผมติดอยู่ เอ่อ อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ครับ ทางนี้จะเป็นทางไปบ้านฝางไปดอนโมง อ่า เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่า อั่น อ่า ต้นไม้หัก กลับบ่ได้นะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นทางไปเขื่อนอุบลรัตน์ ก็ไปบ่ได้ ต้นไม้หัก ครับ อืม ส้ม <laughs>
ว่าใจไหม
ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปอะไร
เอ้เนี่ยรถน้ำแข็งไม่ได้น้ำแข็งเฮียเนี่ย เนี่ยรถน้ำแข็งเนี่ย
เอ้ยนี่ได้คอนเทนต์หนึ่ง คอนเทนต์นี่ไงรถน้ำแข็ง อ๋อเถอะ
เอาถ่ายไงเนี่ยถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอไอ้ยังก็ถ่ายคลิปเดียว
เออมามา
เอ้าพี่คือน้ำแข็งเฮียเรา
เอาโทรศัพท์มา
ไลฟ์สดอยู่
โอ้ยตายเอาเอาใช่ค่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเอาตะรถน้ำแข็งมาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว ว้านี่ยังคือขาวเต็มอากลากอยู่นี่
นี่แล้วรถน้ำแข็งเนี่ยเราเห็นน้ำแข็งเฮียนี่เต็มอยู่เนี่ยน้ำแข็งนี่
โอ้ย โอ้ยตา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 ยเต็มไปหมดเลย
โอ้ย เออเพิ่นเฮ็ดน้ำแข็งเฮีย งาไม้ก็หักเบิดเลยนี่ <laughs>
อ๋อพี่ก้องยังไม่ละลายอ่ะคิดดู
อืม
คือพระอาจารย์ละวาโอ้เย็นเจี๊ยบเลยแล้ววะ
เขาเจ้าตรวจสอบความเสียหายรถแล้ว
แม่นผู้ใดกับเบิ้งคือกันแล้วจอดซื่อๆก็ยังอันตรายอีก มีต้าหนูเคยเห็นไหมเนี่ยแม่เกิดมาสามสิบสี่ปีสามสิบห้าปีแม่ไม่เคยเห็นเลยลูก เคยเห็นแหละลูกเล็กๆไม่เคยเห็นเต็มพื้นขนาดนี้
พายุลูกเห็บครับพายุลูกเห็บ
อ้าวโอ้ใช่มันมันลมพัดอันน้ำเขา
เดี๋ยวไปเบิ้งรถกัน
เออไปเบิ้งลูกกัน
โอ้ย ไอ้หมูหน่อยคอย บุบไหมบุบไหม ด้านข้างไม่บุบ หลังคาบุบปะ หลังคาบ่บุบ ด้านข้างบ่บุบ กระจกหน้าพอแตก โอเค ถือว่าสอบผ่าน ดับดับแล้วซะ ก็หายย่ายๆเดี๋ยว
เราได้โทษอันคุยเธอคุยเห็นนี่ <laughs> สะอ่อนแห้งบ่เคยเห็นแต่ว่ารถพี่กองบุบะ
บ่บ่บุบ
บ่บุบแม่กระจกกับบ่แตก
แล้วไฟฉุกเฉินเริ่มปิดแล้ว เขาเจ้าพากันบึงสำรวจรถเจ้าของแต่ละคน
แต่ว่าสะอ่อนสะอ่อนมันหลายแห้ง
โอ้ในรอบร้อยปีแล้วล่ะลูกเห็บขนาดนี้ โอ้โหโอ้โห โอ้ตาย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  ลูกใหญ่ซะด้วยนะ ธรรมดาหลายบาน ทะลุล่ะขนาดหลังคายังทะลุเลยหลังคาหลังบ้านทะลุอ่ะ งานไม่ใช่หรอก โอ้โห ขนาดหลังคายังทะลุอ่ะจะไปเหลือหรือ อ้าโถ จะลูกเห็บด้วยขาวๆนี่ ไม่ใช่น้ำแข็งนะลูกเห็บแล้วเนี่ย
ฝนบ้าปีนี้มาฝนมาโพ เมื่อมาเก็บโอ้พี่น้องโพดโพนะ พักแน่ฝนมีแต่บักเก็บได้ข่าวอากลากอยู่ ตายจังไหนจะไปได้มันนะกันตกแห้ง มันเก็บว่ามันทอกำปั้นเนี่ยก็มาจากบ่ปันเลย เบิ่งดูพุ่นอ่ะ ตาวากล่างมีตั้งแต่บักเห็บนี่พนว่ามันก้อนหินได้พี่น้องกว่าคักแน่ อ่า กลับบ้านได้ปละบาท บนกระตกว่าเสาบักเห็บกระตกว่าเสาเอา